อบูอับดุลละห์นี่ เป็นแปลจะแปลเป็น ว่าเป็นชื่อคำศัพท์ไปเลยว่าเป็นพ่อของอับดุลลอฮ์ แล้วเป็นฉายานี่คือ
ถ้าแปลตรงๆน่ะเป็นพ่อ ของอับดุลลอฮ์ อาจจะมีความหมายว่า ลูกคนโตที่เป็นผู้ชายอ่ะคน ลูกผู้ชายคนแรกของเขาอ่ะอาจจะชื่ออับดุลลอฮ์ แต่ในขณะเดียวกัน มันเป็นฉายา ในขณะเดียวกันเนี่ย ในขณะเดียวกันเนี่ย ฉายาเนี่ย ก็หมายถึงต้องการที่จะสรรเสริญเท่านั้นเอง
ให้เกียรติ
นะให้เกียรตินะไม่ได้หมายความว่าเขามีลูกชายคนคนโตชื่ออับดุลลอฮ์อาจจะไม่ใช่ นะ
เช่นอิบนุอย่างอิบนุอับบาสอะไรเงี้ยอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสใช่ป่ะ
อันนั้นชื่อเลย
ชื่อ
อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสนะแต่ถ้าขึ้นต้นว่าอบูเนี่ย โดยทั่วไป จะมีความหมายว่า นะลูกผู้ชายคนโตของเขาอ่ะชื่ออะไรเราจะรู้เลย
ก็คือก็คืออบูเนี่ยก็คืออับดุลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่ชื่อเขา
อ่า ไม่ใช่ชื่อเขา
อ๋อ
ไม่ใช่
อับดุลลอฮ์แต่มุฮัมมัดเนี่ยคือชื่อเขา
อ่า อ่ามุฮัมมัดนะชื่อเขา มันเป็นมันเป็นอะไรนะ ประเพณีวัฒนธรรมในการเรียกชื่อ มันต่างกันในแต่ละเชื้อชาตินะ อย่างคนไทยเนี่ยก็จะเรียกชื่อ ชื่อเล่นใช่ไหมซึ่งไม่ใช่ชื่อจริง นะ ถ้าเป็นฝรั่ง แบ แบแบถนัดแน่เลย ฝรั่งเวลาเรียกชื่อเขาเขาเรียกยังไง เขาจะไม่เรียกชื่อนะเขาจะเรียกนามสกุล สมมติว่าเราเป็นเพื่อนกับฝรั่งอ่ะเขาจะไม่เรียกเรา ซาเรฟเขาจะเรียกอาดัม
โอเว่นแบ็คแฮม
อ่า
โรเบิร์ตแบ็คแฮม
ส่วนอาหรับเนี่ย ที่แรกเลยถ้ายังไม่แต่งอ่ะเขาก็จะเรียกชื่อแหละ นะแต่พอแต่งแล้วปุ๊บเขาจะไม่เรียกชื่อ เขาจะเรียกว่าพ่อของใคร นะ พ่อของใคร หรือลูกของใคร นะลูกของใคร
การให้เกียรติ
อ่าอย่างแบ๊เนี่ยถ้าตอนเนี้ยนะมีมีเพื่อนอาหรับเขาก็จะเรียกว่า อิบนุยูซุฟอ่าประมาณนี้อิบนุยูซิฟ อาหรับไม่รู้เป็นไงไม่เรียกยูซุฟตรงๆเรียกยูซิฟนะยูซิฟ นะ ต่อไป มุฮัมมัดบินอะห์มัดบินอบีบักรบินฟาเราะห์ อาหรับเนี่ยเวลาเวลาเขาจะบอกชื่อเขาจะไล่ไล่ไล่ต้นตระกูลของเขาอะนะเนี่ยจึงทำให้รู้ว่า เขาเนี่ย เป็นอาหรับแท้ เรามีเชื้ออาหรับเมื่อกี้เราบอกว่ามีเชื้ออาหรับ แล้วทำไมเราไม่รู้เลยล่ะเรารู้แค่ว่าเราลูกใครไปสุดแค่พ่อทำไมเราไม่ไล่ว่าเรา ไปถึงปู่ปู่เราลูกของใคร นั่นแหละแสดงว่าเราอะเชื้อสายนี่อ่อนมากความเป็นอาหรับเนี่ยอ่อนมาก นะ
เหลือเศษเสี้ยว
อ่าลืมบอกไปว่า ของเราเนี่ยเขาเรียกว่า ท่านเอ่อท่านญะฟัรบินซอดิกเนี่ยอาจจะมีภรรยาหลายคนมันทำให้แบบ เชื้อมันเริ่มอ่อนเริ่มอ่อนเริ่มอ่อนเขาว่างั้นนะแต่ว่าไล่ไล่ไล่ไปถึงญะฟัรอัสซอดิก อันซอรีมีเชื้อสายเป็นชาวอันซอร เขาไม่ใช่ชาวอันซอรนะแต่มีเชื้อสายทางชาวอันซอร อัลคอซรอจีมีเชื้อสายไป เผ่าเผ่าพันธุ์คอซรอจ เป็นอาหรับเป็นเป็นอาหรับกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์ ตั้งแต่บรรพกาลมาแล้วซึ่ง เผ่าคอซรอจเนี่ยเดิมทีก็อยู่ในเยเมนเช่นเดียวกัน นะอยู่ในเยเมนเช่นเดียวกัน เออแล้วถามว่า อาหรับเยเมนแล้วทำไมมัน ไปอยู่ที่มะดีนะห์ได้ยังไง จนกระทั่งกลายเป็นมีเชื้อสายเป็นชาวอันซอร นะ ก็คือว่า อาหรับเยเมนเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นพ่อค้า นะเขาก็ล่องไปเรื่อยแหละนะ เขาก็มาทำค้าขาย เยเมนจะอยู่ทางใต้ซาอุดีนะแต่ก็จะทำค้าขายทั่วแหละทางทะเลด้วยแล้วก็ขึ้นมาทางเหนือด้วยทางเหนือของเยเมนจนกระทั่งเข้ามาทางซาอุดี อันดาลูซี นะเชื้อสายอันดาลูสไม่ใช่อาหรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความเป็นอันดาลูเซีย นะ อันดาลูสในที่ไหนแบบ เออสเปน สเปนมันก็มีหลายแคว้นและแคว้นไหนอ่ะ ซุมมัลกุรตูบีภายหลังจากนั้นก็มีถือว่ามีเชื้อสายอีกอันหนึ่งก็คือกุรตูบีหรือเมืองคอโดบา นะ เป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีเต็มไปด้วยนักวิชาการ ซึ่งเมืองคอโดบาเนี่ยเป็น เป็นเมืองพูดง่ายๆว่า เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่มุสลิมสร้างขึ้นมาเพื่อ เป็นแหล่ง วิชาการ นะเหมือนกับเมืองกูฟะห์บัสรอในในอิรัก นะเหมือนกับแบกแดดในอิรักเพราะเดิมทีแล้วเนี่ย แหล่งวิชาการเนี่ย มันอยู่ตรงอิรัก นะมันอยู่ตรงอิรัก แต่กล่าวกันว่าคนที่ไปเรียนที่เมืองคอโดบาเนี่ย เขาก็ยังไม่อิ่มในความรู้นะ หลังจากที่เขาเรียน วิชาการพวกมุสลิมก็เรียนไม่ใช่มุสลิมพวกยิวก็เรียนคริสต์ก็เรียนเรียนในเมืองคอร์โดบาจนกระทั่งรู้ว่าโอ้ยมันยังมีอีกแหล่งหนึ่ง ที่อะไรนะที่มีความรู้มากมากกว่าเมืองคอร์โดบาอีกก็คือเมืองอิรัก นะก็ไปเขาก็ไปไปอิรักอีกจนกระทั่งกลายเป็นว่ามันจะมีพวกอาหรับกลุ่มหนึ่งอ่ะ ที่ลอกเลียนแบบ โทษทีมันมีฝรั่งอยู่กลุ่มหนึ่ง นะที่ศึกษา ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องตะวันออกจากเมืองคอร์โดบา นะไม่ไม่พอยังไม่อิ่มความรู้ก็ เดินทางไปศึกษา ที่อิรักอีกจนกระทั่งว่ากลมกลืนเรื่องของวัฒนธรรม หลายๆอย่างเอามาจากอาหรับ ตัวอย่างเช่น การแต่งตัวของที่การแต่งตัวของอาหรับที่แสดงถึงการทรง มีความรู้ มีภูมิความรู้ สังเกตไหมคนอาหรับเนี่ย เขาจะมีเสื้อ คลุมของเขาอะ อะไรที่เราได้รับอิทธิพลจากตรงนี้คนไทยไปเอาจากฝรั่งอีกทีหนึ่ง ชุดครุยไง สังเกตปะ นะทำไมทำไมเอ้ยเวลาเราจบมหาลัยทำไมต้องใส่เสื้อยาวมันมาจากไหนคนไทยคิดค้นมาไม่ใช่นะ นะเราเอามาจากฝรั่งแล้วฝรั่งมันคิดค้นเองหรือเปล่าฝรั่งมันไม่ใช่ชาติพันธุ์ใส่เสื้อผ้านะเดิมทีอ่ะ ฝรั่งมันไม่ใช่นะ ฝรั่งเนี่ยมันเอามาจากอาหรับ นะมันเอามาจากอาหรับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝรั่งสมัยก่อนเนี่ยที่มันโตขึ้นมาได้ในเรื่องของความรู้อ่ะมันเรียนมาจากคอร์โดบา พอมันรู้ว่าโอ้ยมันยังมีอีกแหล่งหนึ่งนะที่มีความรู้มากนะก็มาที่ กูฟะห์บัสเราะห์
อ่าตรงตรงนี้เราเราเคลมด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์
เราเคมไม่ได้เราเพราะเรา ไม่ค่อยเขียนหลักฐานอะไรเลยอ่ะ
เพราะเพราะส่วนส่วนตัวเขาก็ก็ก็สังเกตประจำนะว่าแบบเอ้ยทำไมคนที่เขาจบอัสฮัรจบอะไรเงี้ย
ฮะ อ่า อ่า
เขาจะใส่สูทใช่ไหม
ใช่
เราเคยคิดคนเดียวเล่นๆว่าแบบเขาเขาทำตามฝรั่งเหรออะไร สูทเพราะเพราะความเข้าใจเราสูทมาจากฝรั่งณวันนั้นอ่ะณตอนตอนตอนนั้นอ่ะนะ เราก็เลยเห็นว่าเด็กอัสฮัรเขาชอบใส่แบบใส่สูทแล้วใส่โต๊ะเออมันมันแปลกใจเรา
เอางี้ดีกว่า ฝรั่งเนี่ยนะย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองร้อยปีที่แล้วอ่ะ เขาเรียกฝรั่งว่าอะไรนะ แบบป่าเถื่อนน่ะ ไม่มี
การมั่นค่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีอารยธรรม
เออไม่มีอารยธรรมอ่ะไม่มีอะไรเลย แล้วทำไม ฝรั่งในยุคต่อมาฝรั่งจึงแบบว่า เขาเขามีความรู้อะไรขึ้นมาได้เขาได้รับอิทธิพล จาก จากเนี่ยจากเมืองคอร์โดบาอันหนึ่งนะ แล้วก็ได้รับอิทธิพลจาก สมัยออตโตมัน นะจากสมัยออตโตมันด้วย จึงทำให้ ในยุคหลังเกิด เกิดคำว่า นักบูรพาคดี คำว่านัก บูรพาคดีก็คือพวกที่ลอกเลียนแบบ บูรพาคืออะไรตะวันอะไร ตะวันออก ลอกเลียนแบบชาวตะวันออก ลอกเลียนแบบทุกอย่างไม่ใช่ความรู้อย่างเดียว การแต่งตัวด้วย นะเริ่มใส่เสื้อผ้าเพราะคนอาหรับนะเขาใส่เสื้อผ้าเริ่มจะอาบน้ำ เพราะคนฝรั่งเดิมมันไม่อาบน้ำแต่คนอาหรับที่เป็นมุสลิมอ่ะเขาอาบน้ำไม่อาบไม่ได้เพราะหลักการเรามันมีอะไรนะวันศุกร์สุนัตให้อาบ นะมีจุนุบให้อาบผู้หญิงก็มีเฮดหมดเฮดให้อาบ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  นะ ถนนหนทางเนี่ยยุโรปเนี่ยมีขึ้นเมื่อไหร่รู้ป่ะมีขึ้นเมื่อ เมื่อมุสลิมน่ะเข้าไปสร้าง ตอนที่มุสลิมเข้าไปสร้างเมืองในสเปนน่ะ ถนนหนทางไม่มี มุสลิมก็ก่อสร้างให้ ห้องน้ำไม่มี ห้องอาบน้ำสาธารณะไม่มีมุสลิมก็ สร้าง สร้างขึ้นมาเป็นห้องอาบน้ำสาธารณะ จนกระทั่ง ฝรั่งได้รู้คำว่า สบู่
อืม
สบู่ที่เราเรียกกันนะมันมาจากคำว่าซอบูนุนซอบูนเป็นภาษาอาหรับ
ฝรั่งเรียกโซ
อ่าโซฟ เอ่ออะไรประมาณนั้น ได้รับอิทธิพลจากฝรั่งทั้งนั้นเลย
ฝรั่ง
เอ้ย ฝรั่งได้รับอิทธิพลจากอาหรับทั้งนั้นเลย ทุกเรื่องและเราถ้าเราเรียนให้ลึกมากไปกว่านี้นะ โอ้โหได้รับแทบ แทบทุกเรื่องจริงๆแบบ แบบจะๆตอนนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไง
แล้วฝรั่งเอามาพัฒนาต่อเนี่ยจนเอง
ฝรั่งเอามามาพัฒนาต่อ อวลัมยะเราอิลัตตัยริ พวกเขาไม่ได้ไม่ไม่ได้พิจารณาการบินของนกหรอกหรือ คนที่เอาอายะเนี่ยมาใช้ก็คือ มุสลิมชาวสเปนชื่ออบูฟิรนัส พยายามวิเคราะห์การบินของนกและในที่สุดเขาก็ทำ ปีกขึ้นมา ปีกนกแล้วก็ทดลองอ่ะ นะ ในระหว่างที่เขาทำการทดลองเขาก็บันทึกตลอดแหละกล่าวกันว่าบันทึกนั้นน่ะอยู่ใน อยู่ใน อยู่ในมือของพี่น้อง ตระกูลไร แต่เขาไม่ได้เอามาเปิดเผยแค่นั้นแต่เราก็อ้างไม่ได้เพราะเราได้ เราได้แต่อ้างแต่เราไม่ได้ มุสลิมเสียอย่างหนึ่งนะในเรื่องของการจดบันทึก ไม่ค่อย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 จดบันทึก โดยเฉพาะอาหรับ อย่างหะดีษเนี่ยที่จดบันทึกเนี่ยอุลามะหะดีษก็ไม่ใช่อาหรับนะ คืออุลามะยุคหลังทั้งนั้นเลยยุคแรกเขาไม่ค่อยได้จด นะ
ไม่ใช่ขอ ความจำหมดนะ
ใช่มันอยู่ในความจำ อ่ามันอยู่ในความจำด้วย อีอย่างอิหม่ามบุคอรีก็เป็นอุลามะยุคยุคหลัง นะที่จดเรื่องของหะดีษเนี่ย สุดท้ายก็คือว่า เราได้แต่พูด นะ ถ้าเราอยากจะอยากจะอ้างเราทำขึ้นมาใหม่ดีกว่าเนี่ยเราเราเรียนกุรอานจากตัฟซีรของกุรตุบีนะแล้วเราลองมาวิเคราะห์ว่า เราได้อะไรที่เราสามารถที่จะ สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ นะ อ่ะต่อไปดีกว่า กุรตุบีเราถึงเมืองคอร์โดบาแล้วนะตะกัมมะดะฮุลลอฮุบิเราะห์มะติฮ์ขอ อัลลอฮ์ได้ ตะกัมมะดะแปลว่าปกคลุมบิเราะห์มะติฮ์ด้วยกะรอหมัดของพระองค์ขอให้เราะห์มัดเนี่ยของพระองค์เนี่ยของพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยได้ปกคลุมได้ปกคลุมเขา ปกคลุมใครปกคลุมอบูอับดุลลาห์มุฮัมมัดบินอะห์มัดนะก็คือท่านอิหม่ามกุรตุบีนั่นแหละ วะอัสกะนะฮูและขอให้เขาเนี่ยได้อาศัยฟาซีฮะจันนะติในสวรรค์อันกว้างใหญ่
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ช่องดีนุ Channel ด้วยนะครับ